See you on สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสบดีนะคะเด็กๆ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิดนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ได้มาเจอกันในห้องเรียนปกตินะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันในห้องเรียนออนไลน์นะคะ คิดถึงครูเมย์กันบ้างไหมเอ่ยนะคะครูเมย์คิดถึงเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะถามก่อนว่านักเรียนจำได้ไหมว่าก่อนที่เราจะปิดโควิดเนี่ยเราเรียนวิชาอะไรกันนะคะ วิชาภาษาอังกฤษนั้นเราเรียนถึงบทไหนนะคะ ตอบคุณครูได้ไหมคะใครตอบได้บ้างเอ่ยอ่าใช่แล้วค่ะ เราเรียนกันถึงเรื่องการทักทายนะคะ การทักทายเนี่ยในภาษาไทยก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะ ในภาษาอังกฤษก็มีอีกแบบหนึ่ง ที่เราได้เรียนกันไปนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเอ่ย ใครตอบคุณครูได้ให้ตอบเลยนะคะอ่าใช่ค่ะ สวัสดีตอนเช้าคือ good morning แล้วตอนบ่ายล่ะคะอ่า good afternoon นะคะ เมื่อถึงตอนเย็นนะคะก็คือ good evening แล้วถ้าเลิกเรียนล่ะคะอ่าเราก็ต้อง say goodbye ใช่ไหมคะอ่าถูกต้องค่ะ จากนั้นนะคะ goodbye เนี่ยเราก็แค่จากกันชั่วคราว พรุ่งนี้เราจะมาเจอกันใหม่ ก็จะมีคำว่า see you ใช่ไหมคะ เอ๊เด็กๆคุ้นไหมคะว่าคำคำนี้มันมีอยู่ในเพลงหรือเปล่า เพลงอะไรเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะ ใช่ค่ะ เพลง Greeting Song นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำทักทายนะคะ ด้วยบทเพลง Greeting Song กันค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go ไปกันเลยค่ะ
Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you. Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you. Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you. See you later.
เพลงจบลงไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนจะต้องร้องเพลงนี้ได้นะคะ แล้วก็จะต้องรู้จักนะคะ การทักทายในช่วงเวลาต่างๆ นั่นเองนะคะ เราร้องเพลงกันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการทำแบบฝึกหัดนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดของคุณครูไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆบางคนอาจจะรู้แล้วว่าต้องทำยังไง แต่เดี๋ยวเราจะมาลองทำแบบฝึกหัดพร้อมกันดูค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือเป็นแบบฝึกหัดของคุณครูนะคะ ที่ได้แจกให้เด็กๆไปทำที่บ้านนะคะ หลายๆคนก็ทราบแล้วนะคะว่าเอ๊ะจะต้องทำยังไงนะคะ แต่อย่างที่คุณครูเกริ่นไว้เมื่อกี้นะคะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าเขียนตามรอยประคำทักทายอย่างเป็นทางการให้ตรงกับเวลาที่กำหนดนะคะ ก็ง่ายๆเลย อย่างเช่น เดี๋ยวเราจะมาทำข้อที่หนึ่งพร้อมกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเรามาดูกันก่อนนะคะ เขามีรูปพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งให้นะคะ และมีรูปนาฬิกานะคะ เข็มสั้นชี้เลขสอง เข็มยาวชี้เลขสิบสอง ก็เป็นเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ หรือบ่ายสองโมงนั่นเองนะคะ เด็กๆจะเลือกคำทักทายคำไหนดีคะ ระหว่าง good morning good afternoon หรือว่า good evening คะ อ่า เด็กๆหลายคนเลือกคำนี้นะคะ good afternoon นะคะ ก็คือคำนี้นี่เองนะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปที่สองอีกค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ รูปที่สองก็เหมือนกัน แค่ย้ายเข็มสั้นมาอยู่ที่เลขสามนะคะ เข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสอง เป็นเวลา สิบห้านาฬิกา หรือบ่ายสามโมงนั่นเองค่ะ เราก็จะต้องทักทายด้วยคำว่า good afternoon ค่ะ ถูกต้องนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนรอยประนะคะ ในคำนี้นะคะ แล้วเรามาดูข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามนะคะ เข็มสั้นย้ายมาอยู่ที่เลขเจ็ดนะคะ เข็มยาวย้ายไปอยู่ที่เลขสิบสอง ก็เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกานะคะ ตอนเช้า เราจะใช้คำว่าทักทายว่าอะไรดีคะ อ่า คำว่า good morning นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ อ่า เหลืออีก หกข้อ ก็ให้นักเรียนนะคะ แสดงฝีมือทำแบบฝึกหัดกันได้เลยค่ะ